สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Light Room นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมา reaction วง AB6IX นะคะทุกคนเพลง Cherry เนาะเดี๋ยวเราไปชม M V กันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนไปชมกันเลยค่ะ let's go ไปจ้ะไปจ้ะโอ้โหเหมือนเป็นสมุด อะไรอย่างงี้เนาะ Land Direction โอ้อูจินหล่อเวอร์ so cute ด้วย ผมแดงคือเลิศเวอร์เดฮวี เลิศลูกสาวแม่เอาไม่ใช่ เอ็นดู จอนู น่ารัก so cute สูทแบบสีสวยเวอร์ สีฟ้าสีเขียวสีชมพูเลิศ โอ้เพลงก็ดีเวอร์เพลงดี ชอบจังเลยอ่ะ ชอบเพลงสไตล์นี้ เอ็นดู my cherry yum yummy yummy เลิศ yum so cute อ่ะ น่ารักจัง โอ้ดงฮยอนเลิศ ตัวลอยเลยเมื่อกี้ เอ้ยเอ็นดู แล้วอูจินคือท่าแบบขายขำอีกแล้ว เอ็นดู โอ้ถอดแว่นแล้วคือแบบ ทรงโอปป้าหล่อเวอร์ cool มากลูก อูจิน ถอดแว่นปุ๊บเป็นหนุ่มสุดหล่ออะไรอย่างงี้ เนี่ยดู charisma ก่อน เลิศ โอ้ย คน cool ๆขี้เล่นอะไรอย่างงี้ เลิศ yum โอ้หล่อมาก เลิศ อูจินเลิศ แรปเลิศเวอร์ ดี ดี
Hey you repeat after me, say yeah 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 yeah. Hey you repeat after me, say yeah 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 Once again, repeat after me, say yeah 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 yeah
เย่เย่เย่ เย่เย่
So here we are now singing love.
โอ้จอหนู
You are my cherry. 어느새 가까워지니 거리가.
เลิศ
Cherry. 넌 달 듯 말 듯 하는 거리가.
เลิศ
You're my cherry on top, you're my cherry on. You're so sweet, sweet girl. Treasure you my one and only.
ทำไม่ได้
With a bit of a cherry, I can't get enough of you. Yeah, I'm falling in love with you.
ดี เลิศ Cherry YUM คือดีอ่ะทุกคนเพลงเพราะนะอันนี้ชอบชอบโดยส่วนตัวเลยทุกคนแล้วก็คือเหมือนใน M V เนาะตอนแรกคือเป็นหนุ่ม nerd nerd เนาะใส่แว่นอะไรอย่างงี้ตอนอยู่ที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้พอถอดแว่นปุ๊บคือเป็นหนุ่มเจ๊เท่ cool cool อะไรอย่างงี้ขี้เล่นซุกซนหน่อยๆอะไรอย่างงี้คือดีอ่ะทุกคนดีมากทุกคนหล่อมากเวอร์สี่หนุ่มคือหล่อมากเวอร์นะทุกคนแล้วเพลงก็คือเพราะด้วยทุกคนเพลงเพราะมากชอบนะคือแบบออกแนวขี้เล่นซุกซนเนาะแล้วคือจังหวะดนตรีมันคือแบบมันน่าโยกมันน่าแบบแบบน่าโยกเบาๆอะไรอย่างงี้คือจีทุกคนเลิศโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย